ซ้ำแล้วซ้ำเล่ากับเครนยักษ์ที่ถล่มนะคะในพื้นที่ถนนพระราม 2และตอนนี้นะคะเราจะไปติดตามสถานการณ์ล่าสุดที่ถนนพระราม
ครับ
2นะคะกับผู้สื่อข่าวของเรานะคะน้องยิ้มปิยธิดาค่ะเชิญค่ะน้องยิ้มค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณพิธีกรนะคะยิ้มพาคุณผู้ชมค่ะมาอยู่ยังสถานที่เกิดเหตุนะคะซึ่งก็เป็นบริเวณช่วงของถนนพระราม 2ขาออกนะคะช่วงบริเวณใกล้กับตลาดเอกชัยเมืองใหม่นะคะตรงนี้เองค่ะซึ่งก็มีการเกิดเหตุเหล็กคานถล่มลงมานะคะทำให้ทางด้านของคนงานที่กำลังทำงานอยู่นะคะได้รับบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตนะคะตลอดทั้งช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะทางด้านของเจ้าหน้าที่เองก็ได้มีการระดมกันเพื่อที่จะประเมินสถานการณ์นะคะแล้วก็ตอนนี้เองค่ะในช่วงเวลาประมาณ 16 นาฬิกากว่านะคะทางด้านของเครนซึ่งเตรียมที่จะใช้ในการที่จะกู้เศษซากรวมไปถึงกู้ร่างของผู้เสียชีวิตได้เดินทางมาถึงจุดเกิดเหตุเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับภารกิจนี้ค่ะจะใช้เครนจำนวน 3 คันนะคะก็มีเครนที่น้ำหนักประมาณ 220 ตัน 1 คัน 360 ตัน 1 คัน แล้วก็ 400 ตันอีก 1 คันค่ะตอนนี้นะคะทางด้านของเจ้าหน้าที่กำลังอยู่ในระหว่างการประชุมเพื่อที่จะหาแนวทางในการที่จะเข้าเคลียร์พื้นที่อย่างไรให้ปลอดภัยที่สุดนะคะเนื่องจากโครงสร้างที่อยู่บริเวณดังจุดเกิดเหตุตรงนี้นะคะเป็นโครงสร้างที่ต้องใช้ความละเอียดอ่อนแล้วก็ความระมัดระวังเป็นอย่างมากนะคะไม่ฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะเกิดเหตุสลดซ้ำรอยได้ค่ะ ค่ะเดี๋ยวยิ้มจะพาคุณผู้ชมนะคะไปเดินดูนะคะในบริเวณสถานที่ตรงจุดเกิดเหตุนะคะซึ่งก็เกิดเหตุมาในช่วงเวลาประมาณตี 4กว่านะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยทางด้านของเจ้าหน้าที่เนี่ยได้มีการกั้นพื้นที่กั้นโซนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็เตรียมที่จะดำเนินการในการเก็บกู้ซากนะคะตอนนี้โครงสร้างที่เหลืออยู่ด้านบนนะคะก็พบว่ามีโครงสร้างที่มีน้ำหนักอยู่ประมาณหลายร้อยตันด้วยกันนะคะส่วนที่จะต้องมีการรื้อเนี่ยแหละค่ะทางด้านของรถเครนที่ทางด้านของเจ้าหน้าที่ได้มีการประสานมาจากทางด้านของบางนานะคะพื้นที่บางนาเดินทางมาถึงยังจุดที่เกิดเหตุเนี่ยในช่วงเวลาประมาณบ่าย 3นะคะประกอบไปด้วยเครนขนาด 220 ตันขนาด 360 ตันแล้วก็ขนาด 400 ตันนะคะซึ่งการทำงานจะเริ่มก็ต่อเมื่อมีการประเมินสถานการณ์และมีการประเมินแผนงานอย่างที่ทางด้านของเจ้าหน้าที่เนี่ยเขามองว่าปลอดภัยและจะไม่เกิดเหตุซ้ำรอยนะคะส่วนรายละเอียดนะคะสาเหตุเบื้องต้นเนี่ยยังไม่ได้มีการเคาะนะคะว่าสาเหตุเกิดจากอะไรแต่ ตรงภาพที่คุณผู้ชมได้เห็นตรงจุดด้านหน้าเนี่ยแหละค่ะก็มีชิ้นส่วนขนาดใหญ่นะคะประมาณ100 ตันนะคะอยู่ตรงข้างหน้านะคะยังไม่ได้รับการรื้อถอนออกมานะคะแล้วก็จะเห็นได้ว่ามีบล็อกที่แขวนอยู่ด้านบนนะคะคาดว่าน้ำหนักเนี่ยเกิน50 ตันนะคะการรื้อเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนแล้วก็ต้องใช้ความชำนาญเป็นอย่างมากนะคะเพื่อป้องกันไม่ให้การเกิดเหตุซ้ำนะคะส่วนสำหรับทางด้านของตัวเลขผู้บาดเจ็บนะคะตอนนี้ยืนยันอยู่ที่9รายนะคะส่วนทางด้านของผู้เสียชีวิตเนี่ยมีอยู่6รายค่ะรายที่1นะคะก็คือทางด้านของนายอภิวัฒน์พระพันทางค่ะอายุ30ปีสัญชาติไทยเสียชีวิตที่เกิดเหตุนะคะตอนนี้ศพอยู่ที่โรงพยาบาลสมุทรสาครค่ะรายที่2ก็คือนายเอยาอายุ37ปีสัญชาติเมียนมานะคะเสียชีวิตที่โรงพยาบาลสมุทรสาครนายชิดโกโกค่ะเป็นรายที่3นะคะสัญชาติเมียนมาเสียชีวิตที่เกิดเหตุค่ะส่วนรายที่4คือนายสุทัศน์บุญเรืองอายุ31ปีเสียชีวิตที่โรงพยาบาลมหาชัย1นะคะรายที่5คือนายเพียวโกโกสัญชาติเมียนมาค่ะแล้วก็รายที่6คือนายอ่องเทียนเทสัญชาติเมียนมานะคะคาดว่าเสียชีวิตในที่เกิดเหตุค่ะส่วนผู้บาดเจ็บเนี่ยตอนนี้ยังอยู่ที่โรงพยาบาลจำนวน9คนนะคะ ตอนนี้ค่ะทางด้านของเจ้าหน้าที่ก็ยังคงอยู่ในระหว่างการประชุมเพื่อที่จะวางแผนงานนะคะว่าจะสามารถเข้าพื้นที่เพื่อที่จะเคลียร์สถานการณ์กอบกู้ในส่วนของชิ้นส่วนเศษซากเหล็กแล้วก็คานนะคะที่ยังคงอยู่บริเวณกลางถนนพระราม 2อยู่นะคะโดยยังไม่สามารถประเมินได้นะคะว่าจะสามารถเริ่มดำเนินการได้เมื่อไหร่นะคะนอกจากนี้ก็มีรายงานว่าทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะคะคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจกำลังอยู่ในระหว่างการเดินทางมาจากเชียงใหม่นะคะเพื่อที่จะลงพื้นที่มาณจุดนี้เพื่อที่จะมีการติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ก็ทั้งหมดทั้งมวลนะคะก็เป็นสถานการณ์ล่าสุดนะคะที่ทีมข่าวอมรินทร์ของเราค่ะเกาะติดอยู่ที่นี่นะคะและเมื่อมีการเริ่มภารกิจในการที่จะนำร่างผู้เสียชีวิตรวมไปถึงกอบกู้เศษซากออกมาได้เมื่อไหร่นะคะเราจะมีการอัปเดตรายงานสถานการณ์ขึ้นอีกครั้งนะคะส่วนสำหรับทางด้านของการกู้เศษซากนะคะเบื้องต้นค่ะทางด้านของเจ้าหน้าที่คาดการณ์ว่าจะใช้ระยะเวลาประมาณ 2-3 วันค่ะกว่าที่จะมีการกู้แล้วก็เคลียร์ทางด้านของพื้นผิวจราจรเปิดให้ประชาชนได้ใช้งานตามปกติได้ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะน้องยิ้มสามารถติดตามต่อได้ทางช่องทางของออนไลน์ของเราอมรินทร์ออนไลน์ของเรายังคงเกาะติดเรื่องของภารกิจในการเข้าไปช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบทั้งหมดออกมาแบบสดอมรินทร์เลยนะคะคุณผู้ชม
ค่ะต้องใช้เวลา 2-3 วันกว่าจะเคลียร์พื้นที่ได้ทั้งหมดนะคะ
ใช่ค่ะ
ดูดีไม่มีสะดุดด้วยภาพและเสียงคมชัดระดับ Full HD 34 HD App โหลดฟรี โหลดเลย